เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับต้นเดือนแบบนี้แน่นอนนะครับผม INBODY ประจำเดือนนี้เดือนอะไรละเมษายนนะครับผมเดือนที่4แล้วนะครับอันนี้ผมวัดไปแล้วนะคะแนนอยู่ที่47นะครับอันนี้คือเดือนที่แล้วเห็นไหมเดือน3วันที่14เดือน3นะครับอันนี้เป็นวันที่3เดือน4นะครับมันจะสลับนิดนึงนะอันนี้ผมวัดไป2ทีนะครับ2รอบเลยนะครับได้ค่าเท่ากันนะครับผมตามนี้เลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมแน่นอนครับผมหลักๆ BMI เราไม่เคยสนใจอยู่แล้วนะครับผม Body Fat นี่ต้องสนใจเป็นพิเศษครับ 24.6% ใช่ไหม ไปดูเดือนที่แล้วก่อนนะครับ 25.1 0.5 เนาะประมาณ 0.5 นะครับไขมันเนี่ยลดลงมา 0.5 ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมมาน้ำมั่ง 51.7 ใช่ไหม51.3% นะครับคือน้ำก็เพิ่มมาอีกเล็กน้อยก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม เพิ่มน้อยดีกว่าไม่เพิ่มนะครับผม Visceral Fat 10 เท่าเดิมนะครับผม 10 เท่าเดิมแน่นอน โอเคตามนี้เลยนะครับจะบอกว่าเดือนนี้คือออกข้างนอกบ่อยมากนะครับผมไปต่างจังหวัดบ่อยมากแล้วก็ไม่สามารถเลือกอาหารกินเองได้เลย นะครับผมมันเลือกยากมากนะครับผม มาดู Muscle นะครับ Muscle 53.65 นะ มาดูอันนี้เท่าไหร่ 54.1 53.65 กับ 54.1 ก็ประมาณ 0.5 เนาะคือ Muscle ผมลดนะครับผม Fat ลด Muscle ก็ลดไปด้วยนะครับผมเป็นเหตุเนื่องด้วยนะครับอาจจะออกกำลังกายอาทิตย์ละ วัน และ กินโปรตีนไม่พอด้วยนะครับผมมันเลือกไม่ได้อาหารสำคัญมากนะสำคัญสำคัญสำคัญมากเลยนะครับผมเน้นย้ำ ในหลายๆรอบนะครับผมว่าอาหารเนี่ยมันมีความหลากหลายมากและในแต่ละวันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกินเหมือนกันทุกวันได้นะครับไม่มันยากอ่ะ สำหรับผมนะ ผมโอเค ประมาณนี้นะครับผม muscle ก็เลยลดไปนั่นแหละนั่นเป็นเหตุผลรองรับนะ 19.8% โปรตีนใช่ไหมของเดือนที่แล้วเดือนนี้เอ้ย ของเดือนล่าสุดเดือนที่แล้วก็ 19.7 โปรตีนเพิ่มมานิดนึง 0.1 นะครับผม BMR ลดไปแน่นอนนะ1658ใช่ไหมของเดือนนี้นะครับไปดู รอบที่แล้ว1676เห็นป่าวว่าเรากินได้น้อยลงนะครับผมโอกาสอ้วนก็จะมากขึ้นนิดเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่ามันแค่ 20-30 แคลเองอ่ะมันไม่ค่อยมี effective มากหรอกนะไม่ค่อยมีผลกระทบมากเท่าไหร่นะครับ bone mass 2.9 กิโลกรัมนะครับ เดือนที่แล้วนะเดือนนี้เท่าไหร่ 2.88 ครับอันนี้ bone mass loss เนี่ย loss Bone mass ลดเนี่ยคือ สิ่งที่ไม่ดีนะครับผมไม่ดีนะแต่ว่าก็คือเราก็ต้องเพราะว่าผมแบบไม่ค่อยได้ cardio ด้วยแหละแล้วก็ออกกำลังกายแบบอาทิตย์ละวันอย่างเงี้ยมัน ก็ทำให้ลดลงไปได้นะครับแล้วก็เรื่องของแคลเซียมนะครับก็สำคัญเช่นกันนะผมสารอาหารไม่พอแหละพูดง่ายๆนะผมกินน้อย ลงอ่ะไขมันน้อยลงอ่ะสารอาหารไม่พอน่ะ เห็นไหมว่าน้ำหนักผมลงมาแบบ กิโลหนึ่งอ่ะประมาณกิโลหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ลงมาเนี่ยก็จะเป็น กล้ามเนื้อ 0.5 กิโลแล้วก็ไขมันอีก 0.5% นะผมก็จะลดลงมาตามนี้เลยนะผมโดยรวมแล้วเนี่ย ก็หลักๆที่สิ่งที่ผมต้องทำต่อไปก็คือ muscle ครับ รักษาระดับไว้ให้ได้นะครับเห็นไหมว่ามันจะตกเกณฑ์แล้ว 52.5 อันนี้ 53.6 นะครับมันยังอยู่ในกู๊ดอยู่แต่มันก็คือ เริ่มน้อยลงอ่ะมันก็คือไม่ดีนะครับผมแล้วก็แฟตเนี่ยลดลงเนี่ยถือว่าดีนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันลดลงด้วยแบบ ด้วยที่เรากินสารอาหารไม่พอมากกว่ามันถึงได้ลดนะผมไม่ใช่ เรียกว่าอะไรไม่ใช่เรากินไขมันน้อย นึกออกปะคือเรากินอาหารน้อย แล้วเรามี activity เยอะมันก็เลยลดนะครับแต่ในอาหารน้อยนั่นน่ะสารอาหารเราไม่พอด้วยพวกโปรตีนพวก คาร์โบไฮเดรตเงี้ยมันอาจจะไม่พอด้วยนะผมก็เลยแบบต้องมีการเพิ่มการกิน ที่มันเป็นโปรตีนมากขึ้นนะครับในเดือนนี้นะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับ INBODY ประจำเดือนอะไรเมษาปะเมษายน นะครับผม เรียบร้อยนะครับตามนี้เลยนะครับเดี๋ยว เดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะกลับมา ไลฟ์บ่อยๆนะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยนะครับเพราะว่าออกข้างนอกบ่อยนะครับผมก็ตามนี้เลยเนาะสำหรับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วอย่าลืม <laughs> แล้วเจอกันในไลฟ์ถัดไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ